ครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยเนาะกับวิดีโอ training ของเพจ PT Draft นะครับเมื่อสักครู่นะฮะมีแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับ สอบถามมาเกี่ยวกับการใช้ extension Fredo Tool นะครับ ในชุดคำสั่งที่ชื่อว่า Thrupaint นะครับ ในการเทสีนะครับอ่าเนื่องเนื่องด้วยเวลาเราเราสร้างชิ้นงานเนาะบางครั้งอย่างเช่นอ่าฐานรากอย่างนี้นะครับ เราเราอาจจะมีฐานรากหลาย ๆ ลูกเนี่ยครับแล้วเราต้องการจะเทอ่าเทสีอาจจะเป็นสีไม้นะครับ อาจจะเป็นสีไม้อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเทเป็นไปเป็น Group แบบเนี้ยนะครับ แน่นอนครับ เราก็ต้องมาไล่ลบใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องการเทแค่ด้านข้างอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าวิธีการที่วิธีการ basic basic ที่เราทราบก็คืออ่ะเข้าไปใน Group นะครับ แล้วก็ออกคำสั่งเททีละด้านทีละด้านนะครับ แต่ว่าถ้ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับซึ่งง่ายกว่า เราไม่ต้องเข้าไปใน Group นะครับ ก็คือนะครับการใช้ extension Fredo Tool นะครับ ในชุดคำสั่งชื่อว่า Thrupaint นะครับ ก่อนอื่นนะเราก็ไปติดตั้งกันก่อนนะครับวิธีการง่ายมากๆครับ ก็มาที่ Windows นะครับ แล้วก็ Extension Manager นะครับ จากนั้นนะครับกด Install Extension นะครับ Install Extension นะครับ แนะนำนะครับ แนะนำให้เราติดตั้งตัวนี้นะ Libfredo ก่อนนะครับ Libfredo หก นะครับ เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เอ นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ เอ นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดตั้งตัวนี้นะครับ เวลาเราเราติดตั้งชุดคำสั่ง Fredo Tool เนี่ย มันจะถามหาอยู่ดีนะ ให้เราติดตั้งตัวนี้ไปก่อนนะครับอ่ะกด Open นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Fredo Tool นะครับอ่ะตัวนี้เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เอ นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพลิงก์ไว้ให้นะครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะเปิดการใช้งานเรียบร้อยนะครับนี่หน้าหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ เรามารีวิวกันอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะที่ว่าทุกคนก็น่าจะทำได้กันอยู่แล้วนะครับอ่ะก็จะมาอย่างนี้นะครับ เปิด Fredo Tool ขึ้นมานะครับ ก็จะมีชุดคำสั่งเยอะแยะมากมายนะครับ มีประโยชน์หลายตัวเลยนะ ผมก็ยังผมก็ใช้อยู่นะ โดยส่วนตัวผมก็ก็ใช้เหมือนกันนะครับอ่ะตัวนี้นะครับ Thrupaint นะครับ Thrupaint กดเข้าไปครับปุ๊บอ่าเขาจะมีหน้าต่างชุดคำสั่งแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้นะ เราไม่ต้องไปปรับอะไรเลยนะครับ ให้แค่ภาพหน้าจอของผมไว้ก็ได้นะนะครับ อันนี้จะเป็น by default นะครับอ่ะผมอธิบายทีละตัว ตัวนี้เขาจะเลือก face by face นะครับ ก็คือเลือก face เป็นหน้า อย่างเช่นตัวนี้อ่ะอันนี้เป็น Group นะ ชิ้นงานพวกนี้เป็น Group หมดนะครับ ผมก็เท ผมเลือกสีก่อนนะปุ๊บ ผมก็เทเลยปุ๊บ เห็นไหมครับ เขาจะเลือกเป็นหน้า นี้นะครับ แนะนำให้ใช้ตัวสีเหลืองก็ได้นะ มันเป็น by default ของเขานะครับ อ่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ all connect face ก็คือถ้า face ไหนติดกันเขาจะเทหมดเลย อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ในกรณีทางเงี้ยก็ก็ไม่ต่างกับเราเทเทนอก Group เนาะนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ extension ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำไม่ต้องใช้นะ ตัว ตัวชุดนี้นะ ให้เราปรับเป็นตัวนี้ไปเลยนะ surface นี่แหละครับ แล้วก็ face size นะครับ โดยส่วนตัวผมผมจะใช้เฉพาะหน้าขาว ถามว่าทำไมใช้เฉพาะหน้าขาว เพราะว่าตัวบางครั้งนะ เราจำเป็นที่ต้องเทสี เท material เพื่อถอดปริมาณในในการเป็นในการอ่านพื้นที่นะครับ แต่ว่าในโปรแกรม SketchUp เนี่ย แล้วก็ Extension ในการถอดปริมาณหลาย ๆ ตัวนะ อาทิเช่น Quantifier Pro ก็ดี หรือว่าทางของอาจารย์ป้อมเนาะ Product Product Connect หรือว่าตัวตัวใหม่เนี่ย SketchUp BIM Tool นะครับถ้าเราใช้หน้าหน้าขาวนะครับ face ด้านหน้าเนี่ย มันจะแม่นยำกว่า เพราะบางบางครั้งอ่ะในอัลกอริทึมของโปรแกรมนะเขาจะไม่อ่านหน้าดำนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าเราเทไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อถ้าถ้าเราเทสีติดปุ๊บเนี่ย มันคือหน้าขาว อ่า มันก็เป็นการตรวจสอบตัวเองนะครับอ่ะวิธีการก็ง่ายมากๆครับ แล้วก็เลือกสีมาเลย อย่างเช่นผมตัวนี้ผมจะเอาอันนี้ผมเอาสีไม้เทให้เต็มก่อนนะครับอ่ะแล้วตัวนี้ผมจะเอาเป็นสีคอนกรีตนะครับ ผมก็เลือก asphalt คอนกรีตก็เลือกสีเลยปุ๊บก็เทเทเทเห็นไหมครับ ถ้าไม่ติดนะก็ orbit นิดนึง อ่ามันก็มาแล้ว เนื่องจากเป็นตัวโปรแกรมฟรีเนาะอาจจะอาจจะมีบั๊กบ้างนิดหน่อยปุ๊บอ่าเรียบร้อยครับ ด้านในผมอาจจะเอาเป็นลายนี้ก็ได้นะครับ ไม่ติดก็ orbit นิดหน่อย เทเห็นไหมครับ เท เท แล้วก็เท เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปใน Group เลยนะครับ จากนั้นก็ออกคำสั่งกด space bar ในการออกคำสั่ง ในการออกจากคำสั่งเนาะนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ละ เห็นไหมฮะง่ายเลยมากๆเลยนะครับ ก็คือเทสีทะลุ Group เลยนะครับ อย่างง่ายดายเนาะด้วย Fredo Tool ชุดคำสั่งชื่อว่า Thrupaint นะครับอ่ะก็ลองไปใช้กันดูนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ